ต่อไปเราจะมาแสดงความสามารถในการปรับองศาของที่จับมือถือได้อย่างอิสระ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ จะเห็นได้ว่าที่จับมือถือของ MoMount สามารถปรับมุมได้ สามร้อยหกสิบ องศา ทำให้ท่านมีอิสระต่อการจัดตำแหน่งและมุมของโทรศัพท์มือถือได้ไม่จำกัด